สวัสดีค่ะ โน้ตนะคะที่ปรึกษาการขายนิสสัน ช.เอราวัณนะคะ วันนี้นะคะโน้ตจะมาแนะนำรถ สี่ ประตูนะคะ ที่ขายดีที่สุดนะคะ ก็คือ สี่ ประตู Black Edition ตัวนี้เลยนะคะ คันนี้สีดำนะคะ อันนี้มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ รมดำค่ะ พร้อมไฟตัดหมอกให้ลูกค้าเลยนะคะ สำหรับ สี่ ประตูคันนี้นะคะ มาพร้อมกับกุญแจ Immobilizer นะคะ ก็คือเราสามารถเปิดปิดรถได้นะคะ เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับภายในนะคะ อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนัง ค่ะสำหรับหน้าจอวิทยุนะคะ ก็ขนาด ห้า นิ้วนะคะ เป็น ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นช่องปรับแอร์นะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ มีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนัง ค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นดีๆ ที่โน้ตจะมานำเสนอวันนี้นะคะ ก็คือคันนี้นะคะ ใช้เงินดาวน์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ผ่อน แปดสิบสี่ งวดเพียง หนึ่งหมื่น ต้นๆนะคะ ของแถมครบเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อโน้ตได้เลยค่ะ ตามเบอร์ข้างล่างนะคะ วันนี้นะคะ โน้ตต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Everybody.